โอเคทุกคนพบกับผม MrLey นี่ทุกคนแล้วผมก็กำลังเขียนชื่อช่องผมให้นะ โอ้ นี่ทุกคน
ที่รกร้างครับผมน่ากลัว จังหวะคนเขาเดินผ่านมาก็จะได้ยินเสียงก๊อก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 
ไป ทุกคนผมว่า ไป วันนี้ผมก็จะพาทุกคน มาเอาคืนผู้ช่วยผมวันนั้นที่มันแกล้งผมในคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้ว ที่เขาได้แกล้งผมโดยการเอางูปลอมมาหลอกผมแล้วก็ นั่นแหละทุกคนมันแกล้งผมอะไรอย่างหลายอย่างและผมก็จะมาเอาคืนมัน โดยที่ผมจะพามันไป บ้านผีสิง และบ้านผีสิงจะน่ากลัวขนาดไหน และผมจะแกล้งอะไรมันมั่งทุกคนก็อย่าลืมติดตามชมนะไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเองนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะเริ่มแผนการของผมเลยดีกว่า โอเคแล้วตอนนี้ผมก็จะเริ่มแผนการของผมนะผมจะทำการแกล้งมันและผมก็จะไปดิวกับแม่ค้านะ ผมจะให้แม่ค้าเขาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรพิเศษนะ ผมจะจัดให้มันสักหนึ่งดอกวันนี้นะเนื่องจากที่มันแกล้งผมวันนั้นนะแค่ทุกคน เฮ้ย
มึงใครเนี่ย
และตอนนี้เขาก็นั่งรอผมอยู่นะ เขายังไม่รู้ตัวนะทุกคน
เดี๋ยวพี่
เด็กๆเขามาถามช่องนะช่อง MrLey ครับ ใช่ครับ อย่าลืมไปกด subscribe พี่ด้วยนะ โอเค <laughs> ก็ฝากช่องเล็กๆให้กับเด็กๆเขาด้วยนะทุกคนให้เด็กๆเขาไปช่วย subscribe ให้ผม
ยังงงไปเลยนะ
แล้วตอนนี้ผมก็ทำการให้ แม่ค้าคุณป้าก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมนะและผมก็กำลังทำการ วางแผนนะทุกคนเดี๋ยวรอได้รอดูมันได้เลย โอ้ยคนหล่อธรรมดานะโอ้ยเหนื่อยจังเนาะโอ้ยหวยก็เลิก
<laughs>
และตอนนี้มันก็ออกไปข้างนอกแล้วนะและผมก็ ก๋วยเตี๋ยวผมก็ได้แล้วนะผมมีน้ำส้มนะครับน้ำส้มสายชู ตอนนี้นะทุกคนผมก็ทำการแกล้งมันนะ นี่ทุกคน ผมจะเอาน้ำส้มสายชูให้มันที อ่ะแล้วผมก็จะให้ยายแกเอาน้ำส้มสายชูเทใส่ในนี้นะ หนึ่งทีนะทุกคน เอา เดี๋ยวเอาน้ำส้มสายชูเทใส่นี่ให้ผมหน่อยใส่เยอะๆเลยเอาไปแกล้งมันครับ
เอาบ้าเลยกินได้เดี๋ยวมันถ่ายท้องแล้วมันไม่กินส้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวป้าเทใส่ให้ผมเลยนะ
มันไม่กินน้ำส้ม
ผมจะยัดเงิน
ไปหาเรื่องเดี๋ยวก็ลูกเขาเข้าโรงพยาบาลมันไม่ใส่มันไม่เติมเครื่องอย่าไปยุ่งกับเขา
ป้า ป้าไม่เอาทุกคน ป้าเทใส่ให้ผมเลยป้าใส่ไปเลยเดี๋ยวผมจัดการมันเองโอเคทุกคนนี่นะ นี่ผม การยัดเงินให้ป้าใส่ให้มันเลยฮะ
เสียหายไหมเนี่ย
ไม่เสียหายครับ
เรากินเองนะเรากินเองนะมันไม่กินนะ มันไม่กิน
ทุกคน
เพราะว่ามันกินไม่ได้
มา ใส่เดี๋ยวให้มันได้ปรุงเอง
พอ
นี่ทุกคน โทษฐานคลิปที่แล้วมันแกล้งผมรอบนี้ผมจะเอามันคืน ตอนนี้มันออกไปข้างนอก ผมต้องรีบตั้งกล้องไว้รอมันก่อน ทุกคนผมจะการคนให้มันเข้ากันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นข้างหน้านะเพราะว่าน้ำส้มสายชูมันกองอยู่ข้างหน้า โอเค อันนี้ก็ดิวกันเราผมกับป้าก็รู้กันนะส่วนมันก็มันจะโดนผมแน่รอบนี้มันต้องโดนหนักๆเพราะว่ารอบที่แล้วมันเล่นผมมาเยอะ ถึงเกตก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อ่ะก๋วยเตี๋ยวกินได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ห้องน้ำเข้าได้ไหมครับ
ข้างล่าง
ข้างล่าง
เรียกจิตไป
โอ้โห เปรี้ยวแท้
มันแก้มันเฉยมันกินได้ไหมล่ะมันกินถ้วยนี้
โอ้โห กินไม่ได้แล้วถ้วยอื่น
เอาถ้วยนี้มันแกล้งมึงไง
ตาย
ไปแกล้งอะไรเขาไว้ แกล้ง
ก็เปรี้ยวเกิน
ไม่เทใส่ เอาถ้วยนี้
โอ้โห
เดี๋ยวไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยตัว
ได้ เดี๋ยวป่วยอีกเข้าโรงพยาบาลตาย เอาถ้วยอื่นถ้วยอื่น
ว่ามันแกล้ง เอาถ้วยนี้
ถ้วยนี้เหรอโอ้โห
เอาไว้ให้มัน
จะกินไม่ได้หรอก โอ้โหมันใส่อะไรไปอ่ะเปรี้ยวชิบหายเลย
เอ้า อะไรเปรี้ยวมันปกติ
เหี้ยกูไม่ใส่เครื่องปรุงปกติกูไม่กินเครื่องปรุง
มันไม่กินมันไม่กินมันแกล้ง
เอ้าอะไรของมันวะ
โอ้โหมึงกินเลย <laughs> กินแล้ว
แกล้งเขา
เฮ้ยทุกคน มันรู้เฉยเลยผมว่า
กูเข้าโรงพยาบาลมาดี
คุณป้าเขาต้องบอกมาแน่เลย ใช่ไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผมว่า
โรงพยาบาลมาดี
คุณป้าขายความลับผมเหรอ
บอกแกเอาถ้วยใหม่แล้วเนี่ย
ไม่นี่ก็มันก็เอาถ้วยใหม่ไงมันเปรี้ยวมันกินไม่ได้
ป้า ขายความลับผมเฉยเลย
ก็เราเล่น
แล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม
แบบนี้ป้าไม่เล่นด้วยนะ
แกรับสินบนผมไปแล้วนะ
แต่ไม่ชอบ
แกรับเงินไปจากมือผมเลยแกไม่ยอมทำตามแผนผมเฉยเลยว่ะ
โอ้มันกินไม่ได้
เฮ้ย โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้ใครไปกินได้
มันเปรี้ยวอะไรมึงก่อน
อ้วกอย่างเงี้ย
มันเปรี้ยวอะไรของมึง
เรากินเองเลยเรากินเองเลย
เออแบบนี้สนุก
มันเปรี้ยวอะไรวะมันไม่เปรี้ยวนะทุกคนเนาะเขาก็ทำเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวถ้วยนี้ก็เหมือนกัน
เรากินเปรี้ยวเรากินอะไร
ปกตินะ เนี่ย ปกติเลยมันผมว่าลิ้นมันเพี้ยนแน่ๆผมว่าลิ้นมันต้องเพี้ยนมึงลองชิมใหม่ดูไอ้เหี้ย
โอ้โหกูกินมึงอ้วกแล้ว
ชิมอะไรของมึงมึงกินตอนไหนกูยังไม่เห็นเลย มึงเนียนละมึงเนียนละ มึงยังมาเนียนกูละทุกคนใช่ไหมทุกคนดูมันหัวหมอแล้วมันไปสั่งจานถ้วยใหม่มันเฉยเลยโอ้ ว่าลิ้นมึงเพี้ยนอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเกิน
ทุกคนดูเปรี้ยว โดนกูไอ้เหี้ย
พี่โยมบอกเสียเลยถ้วยนึงจ่ายตังค์แล้ว
โอ้ยอย่ายมโอ้ยไม่เล่นตามเลย
เฮ้ย
ไม่บอกมันเฉยเลย
ได้จังหวะแกได้จังหวะพูดอยู่ <laughs> เกือบเข้าโรงพยาบาลไหม
โอ้ไปทรมานไปทำไม
แย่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 
เอาที่แก้
อย่ายมไม่ตามเลย
แบบแบบนี้ ยายไม่เห็น
ยายไม่ปลื้มกับสิ่งนี้ เฮ้ย
เข้าโรงพยาบาลเกิดตายมา กินได้ มันไม่เคยเข้าอยู่แล้ว
แล้วผมจัดการเองทุกคนไม่เป็นไร
อืม
จะยากอะไร
เอาแต่หมูไหม
เดี๋ยวให้เด็กเด็กฝากช่องกูสักหน่อยนะ ไอ้สิงกูเขินแล้วอ่ะไปเลยดีกว่า ไปเลยใช่ไหม ออกตัวเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวได้กินก่อน
เย้ยกูเริ่มเขินแล้วครับ
ไม่เปิดดูหรอก
เดี๋ยวรอแบบอันนี้เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆมาช่วยเปิดแล้วก็กลับเลยไม่ต้องให้ช่องนั่นเลย คือปะ
ไป
ไม่ต้องปรุง
นี่สั่งธรรมดาด้วยเฉยเนี่ย
ธรรมดา
ไม่เกินหลายครับวะ
ก็พิเศษได้
กูจะ กินไงหมดเลยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวขั้นเทพ
ไอ้ยงทำธรรมดาเนี่ย
อืม
นี่สีเหลืองนี่เขาจะด่ามึงละ
ไม่หมดแล้ว
บอกกินแล้ว
ยังไม่กินแต่แม่งเยอะนะ
หมดเวลาเราจ่ายตังค์
จ่ายแล้ว ไม่ได้ยายเอา นั่นแหละแค่นั้น
ก็ติดสินบนแกไปแล้วแต่แกเปิดเผยความลับกูเนี่ย แย่เลย
แต่ไม่ยอม แกล้ง
แก้กันแหก
ไม่ตามแผนเลย
มันบอกเวลาเลย
ผิดแผนผมหมดเลย ยายยมทำเสียแผนผมไหมเนี่ย
เอาก็อย่ามาร่วมมือกับยาย
มันบาป
ร่วม
มันบาป
จะบอกให้
โอ้โห
สบายรู้ไหม แกล้งแฟนยังก็ได้เอาเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เอา
มาใช้สถานที่ครับไม่เป็นไร
ขอบใจจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮง
อันนี้ไม่เปรี้ยวจริงวะ
เยอะชิบหายโคตรเปรี้ยวเลย
ต้นมะกอกที่อยู่ข้างนั่นแหละ
นี่กินได้ไม่เป็นไร
แต่ที่อยู่
ที่พายแล้วไง
ไปกะเพรา
ดอกไป จับดูมันหอมจ้ะล่ะ
เออได้ช็อต
แล้วกูอย่างเงี้ย
มันดูไปเหรอ
จะไปฝากหรือไม่รู้ใบกะเพรา
บุตา
อ่ะอิ่ม
ไปทุกคนผมก็อิ่มแล้วแล้วแผนของผมวันนี้ก็ ไม่ประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่า ยายยมแม่ค้าแกไม่ ให้ความ สนับสนุนในการกับแผนของผมนะ
อายุประมาณเท่าไหร่นะ5 บาทนะ
เดี๋ยวผมจะให้เด็กๆช่วยเปิดช่องผมนะเดี๋ยวพี่ฝากช่องเล็กๆพี่ด้วยนะ คนติดตามช่องพี่ยังไม่เยอะเลยโอเคเดี๋ยวผมจะให้ เด็กๆช่วยเปิดไอตัว ช่องผมเป็นปะมึงมาทำตัวอย่างให้เด็กๆเปิดตัวมันวันนั้นแหละ พบกับผม MrLey กระโดดด้วยกระโดดด้วย เด็กๆเด็กๆมาช่วยเปิดให้พี่หน่อยพอพี่บอกว่า MrLey ด้วยเฮ้ยอย่างนี้เลยนะ โอเคทุกคนพบกับผม MrLey ผมฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะเดี๋ยว ฝากช่องให้พี่หน่อยเอาช่วยกันฝากให้หน่อย นะ โอเคเริ่มได้
กดไลค์
ฝาก subscribe
ฝาก subscribe
ช่อง MrLey
ช่องมิสเตอร์เล
กันด้วยนะครับ
กันด้วยกันนะครับ เย้
เย้ สุดยอด
กดติดตาม
กดติดตามช่อง
MrLey
โอ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยมีเท่าไหร่วะซิงเกิล เอาไปซื้อน้ำแบ่งกันเลย
ขอบคุณครับ
ซื้อน้ำแบ่งกันได้เลยฮะ สุดยอดมาก
ครับ
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
MrLey
ก็ยังถูกใจอยู่ทุกคนถึงจะเบาไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไร โอเคเอาอย่าลืมไปแบ่งกันนะ
เขียนชื่อผมหน่อยครับพี่
อ๋อทุกคน ตากล้องมึงไม่ทำหน้าที่มึงเลย นี่ทุกคนแล้วผมก็กำลังเขียนชื่อช่องผมให้นะ
ต้องไปหาเนาะ
เพราะว่าช่องผมมันเป็นช่องเล็กๆมันก็ค้นหามันก็จะไม่ค่อยเจอนะอย่าลืมไป
ต้องยังใหม่เลย
subscribe พี่ด้วยนะช่องพี่คนติดตามไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
เท่าไหร่
อันนี้บอกไม่ได้ไม่เขิน
พี่ครับ
ครับ
อย่าลืมไป ปั่นช่องพี่ด้วยนะ
เอาปากกาปากกาปากกา
โอเค ผมไม่สำเร็จกับมันไม่เป็นไร และนี่ก็โจทย์ใหม่ของผมเดี๋ยวผมจะมาถล่มร้านแกคอยดูรอบหน้าเดี๋ยวผมจะเอาระเบิดมาโยนบ้านนี้เลย <laughs> โทษฐานไม่ทำตามแผนผม
กูยอมได้
โอเค อย่าลืมนะฮะ นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งร้านก็เป็นร้านบ้านๆที่ค่อนข้างที่จะอร่อยแล้วนะทุกคนเพราะว่าดูจาก ลูกค้าทั้งหลายแล้ว น่าจะการันตีได้ว่ามันอร่อยจริงนะโอเค
อย่าลืม subscribe
ของแท้ เรื่องเกินอ่ะคุย
สนใจด้วยเออก็ไปก็ถ่ายนะ
ถึงกับเขินเลยทุกคนเนอะ ช่องน้อยๆ
ก็น้อยๆจดให้รู้เรื่องให้หนูจะไปดู
จริงๆมันเป็นการครั้งแรกที่ผมกัดเจอกับ
เจอผู้คนไม่เคยเจอ
ผู้คนแบบนี้นะ ปกติผมถ่ายก็จะถ่ายคนเดียวไม่ก็กับผู้ช่วยผมก็ มันก็ไม่มีคนมากอะทุกคนผมก็ไม่ค่อยได้พบปะคนอะ แต่ก็โอเคอยู่นะ นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่า เราไปตามแผนสองกับผมดีกว่า พูดดังไม่ได้เดี๋ยวมันรู้ทุกคน
รู้แหละ
เฮียตกตาม บ้านเก่า และตอนนี้ผมก็ได้อยู่กันที่ และตอนนี้พวกผมก็ได้อยู่กันที่บ้านร้าง ที่แบบว่ามีประวัติอันยาวนานนะทุกคน เรื่องราวประวัตินี้ต้องถามผู้ช่วยผมนะเพราะผู้ช่วยผมคือเจ้าของพื้นที่ที่นี่และประวัติมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวบ้านร้างอันนี้มีอายุราวๆประมาณสัก40 ปี
ถึงเหรอ
ไอ้เหี้ยโอเคทุกคนเอาเป็นว่า เรามารับฟังประวัติจาก ผู้ช่วยผมเลย นะครับว่าประวัติของบ้านร้างหลังนี้มันมีประวัติเป็นมาความเป็นมายังไงฮะ
อ๋อความเป็นมา สมัยก่อนมันเป็นพื้นที่รกร้างครับเมื่อก่อนคนเขาเดินผ่านมาก็จะได้ยินเสียงก๊อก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  ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรครับไม่ได้มาดู บางคนเขาก็ได้ยินเสียงคนเรียก เขาวิ่งหนีกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่า
คน
ผมก็ไม่รู้ว่า
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ โอเคทุกคนบรรยากาศค่อนข้างที่จะ น่ากลัวแล้วตอนนี้ฟ้ากำลังเริ่มค่ำมืดค่ำแล้วนะตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มกำลังจะได้และผมได้ยินมาว่า มันมี พลังงานบางอย่างที่อยู่ที่นี่นะทุกคนเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันมีคนมาเคยมาขโมยสายไฟที่นี่แล้วเขาเจอ สิ่งลี้ลับบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้นะทุกคน นี่เป็นไงบูเล่นใหญ่ไหมสัตว์สมจริงด้วยแต่ใส่ดนตรีนี่ใช่เลย ครั้งนี้ผมก็เลยจะพาเขามาพิสูจน์ว่า สิ่งนี้มันมีจริงหรือไม่ หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ความคิดของเราหรือว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ได้อะทุกคน
เราหลอนเราคิดไปเองอะ
ความคิดของเรา แต่ว่าทุกคน บ้านหลังนี้มีประวัติ และซึ่งประวัติมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเอาเป็นว่าเราไปเจอกันด้านในแล้วผมจะพาทุกคนเข้าไปด้านในเลยนะโอเคไปกัน โอเคทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าบ้านร้างแล้วทุกคนแล้วก็ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อซื้อขายได้นะครับ
ติดต่อซื้อขายได้
ที่นี่ก็สามารถซื้อต่อแล้วก็สามารถย้ายมาอยู่ได้นะครับทุกคนถ้าทุกคนสนใจบ้านที่มีพลังงานลี้ลับคน โทรมาเลย โอเคทุกคนและตอนนี้ผมก็กำลังที่จะเข้าไปด้านใน ผมคิดว่าด้านในนั้นมันค่อนข้างที่จะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเสียงประกาศหอยแมงภู่
ทุกคน โอเคและทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ภายในตัวบ้านนะครับ และบ้านก็เป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้สองชั้นนะทุกคน และตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่กลางบ้านเฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันมีรอยอะไรด้วยเนี่ย เฮ้ย หรือว่า นี่จะเป็นเสาตกน้ำมัน ไม่เห็นกูหรือเปล่าวะ ก็แทบไม่เห็นแล้วมั้ง
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอเคเฮ้ยทุกคน
ลางๆ
และผมก็เห็นในตู้นี้ มีบางสิ่งบางอย่างและผมก็เห็นพวงมาลัย ผมไม่ทราบว่า
มืดตึ๊บ
เขามาผูกไว้เพื่ออะไรนะทุกคนตรงนี้
มองไม่เห็น ไหน
เออนั่นโอเค แล้วทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไฟในการช่วยถ่ายนะเพราะว่าเมื่อกี้มันมองไม่เห็นล้มต่อหน้าทุกคน มันคือพวงมาลัยผมก็ไม่อยากจะไปจับผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามาเซ่นไหว้อะไรหรือเปล่านะทุกคน นี่ก็ดู ความเก่าแก่ของมันนะอยู่ด้านล่างทุกคนปลวกเปิดกินหมดแล้วนะเพราะว่าที่นี่ถูกสร้างมาทับที่จอมปลวกนะทุกคน และนี่ก็คือแค่ชั้นล่างนะทุกคนความ ลี้ลับของมันแล้วผมจะพาเข้าไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นโซนของ ห้องน้ำห้องครัวครับ โอเคและตอนนี้ผมก็อยู่ภายด้านในแล้วนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงัดนะในเวลานี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่แบบว่า ผ่าน การเวลามาเป็นเวลาหลายปีนะทุกคน นี่สามารถยังใช้ได้อยู่นะ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะทุกคนผมว่าเราควรจะออกไปข้างนอกดีกว่า เอาเป็นว่าเราขึ้นไปชั้นบนดีกว่านะทุกคนเราไปเจอกันด้านบนมาตามผมมา ทุกคนและข้างหน้าผมก็คือบันไดมาทุกคนขึ้นไปชั้นสอง และผมคิดว่าชั้นสองมันน่าจะมีอะไรให้ผมตื่นเต้น ไม่มากก็น้อยนะทุกคน โอเคทุกคนและตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นไปชั้นสองนะผมยังไม่แน่ใจว่าชั้นสองมันจะมีอะไรหรือเปล่าไปลองดูเรามาลุ้นกันทุกคนไปด้วยกัน ตากล้อง มันค่อนข้างที่จะแบบ น่ากลัวเลยทีเดียวนะทุกคน พื้นที่แบบค่อนข้างที่จะเก่าแก่ มันค่อนข้างที่จะรกนะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กลางตัว บ้านชั้นสองนะครับทุกคนและข้างหน้าผม เฮ้ยทุกคนขึ้นมาปุ๊บผมเห็นนี่เลย มันมีการ ไหว้เส้นน้ำแดงแล้วผมก็เห็นเป็นมีน้ำแดงแล้วก็มีรูปปั้นนะทุกคนเฮ้ย ผมว่านี่อาจจะเป็น คนที่เขาแบบเชื่อแล้วก็เคารพอะไรสักอย่างเขาอาจจะมาบูชาอะไรสักอย่างนิดนึง มีพวงมาลัยมีน้ำแดงทุกคน มีธูปอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน และตรงกลางนี่ก็จะเป็นพื้นที่ โล่งๆเลยนะเพราะว่ามันด้วยความที่มันเก่าแก่นะทุกคน โอเค เฮ้ยคน ผมเห็นยันทุกคน เฮ้ยคน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยันกันอะไรนะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นยันกัน
ยันกันเลย
เออ บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
โอ้โห โอเคทุกคนและตอนนี้ผมก็อยู่ ที่กลางห้องผมคิดว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนเก่าของเขานะ แล้วมันมีไม้มีเศษโยงเศษหญ้าอะไรแบบนี้ทุกคน อันนี้ก็คือบ้านร้างจริงๆนะทุกคน
โอ้ยเหี้ย
ผมไม่ได้เซตขึ้นมานะบ้าน
จะพังไหมวะเนี่ย
ดูดิ เนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศแบบเรียวๆเลยนะ และสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่จริง และผมก็มาจริงๆและทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่คุณเห็นเฮ้ย ผายสิงคิด
พยานด้วยครับ
ชิบหายเลยทุกคน มึงลองไปดูที่อื่นดิมึงเคยฟังเรื่องเล่าอันนี้ปะเรื่องเล่าเกี่ยวกับ The Ghost
เออ
กูเคยฟัง The Ghost มันจะมียันสีแดงแบบนี้ทุกคนแต่ที่ผมฟังอ่ะมันจะมีสียันสีแดงแปะรอบเลยนะถ้าเกิดแบบว่ามันมีพลังงานอะไรที่แบบค่อนข้างจะน่ากลัวแต่ตอนนี้ผมยังเห็นแค่อันเดียวนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า ลองดูเลย
คนดึงหมด
ทุกคน
เฮ้ย บ้านจะถล่ม
ของจริงนะนี่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะนี่ชิบหาย มันผุจริงๆทุกคนมันเป็นบ้านเก่าจริงๆนะนี่
โอ้
เมื่อกี้ผมเกือบเหยียบจนตกนะเนี่ย
เดินไปเดินมา ล่วงลงไปนี่
การเดิน <laughs> ถ่ายคุณละ
น่าจะเจ็บหนัก
การ เข้ามาที่นี่ก็ต้องระมัดระวังนะทุกคน ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ เฮ้ยเต็งคิด ทุกคน
พยานเนี่ย
ผมคิดว่า
อ๋อไม่เห็น
มันเริ่มจะไม่โอเคแล้วทุกคนคุณเห็นไหม ที่มือผมชี้ไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไฟส่องให้นะ ทุกคนเห็นใช่ไหม เรา เห็นพยัญตรงนั้นผืนหนึ่ง และด้านบนหัวผมอีกผืนหนึ่ง สิกิตมึงลองถ่ายดูตรงนี้ที่เหี้ยกูคิดว่าแม่งน่าจะมีแน่เลย ถ้ามีสี่เสานี่ฮาเลยนะ
นี่ไง
ชิบหายแล้วทุกคน เฮียขนลุก ขนลุกจริงขนลุกจริงทุกคนเฮ้ย ว่าแม่งไม่ดีแล้ว เอาไปว่าเดี๋ยวไปข้างนอกดีกว่าผมจะรีบถ่ายที่นี่นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัว ถูกไหมวะโอ้โหกลัวไม่รู้จริงวะเนี่ย
ถล่มจริงไหม
คนน่ากลัว
วางตีนแรงเอง เสียงอะไรครับ เสียงอะไรวะ
ทุกคนได้ยินใช่ไหม ตากล้องได้ยินใช่ไหม ทุกคน ตอนนี้มีผมกับตากล้องแค่2 คนนะที่อยู่ในบ้านร้างและผมก็ ไม่คิดว่าน่าไม่มีคนมันน่าจะไม่มีคนนะทุกคน ทุกคน เฮ้ย ขยับลองเข้าไปดูใกล้ๆนะผมเห็นความสูง
เดินดีๆตรงนี้ป่องแล้ว
ตากล้องค่อยๆเดินนะทะลุเลยนะ
โอ้ย มีพระด้วย
<laughs> ผมคิดว่านี่คือเจ้าของเสียงเมื่อกี้นะ
เจ้าที่ของแท้
นี่อาจจะเป็นเจ้าที่ของที่นี่นะทุกคน และผมก็ไม่อยากไปขัดขวางเวลานอนของมันนะ
เจ้าที่
เจ้าที่แรงเอาทุกคนและตอนนี้ผมก็อาจจะเห็นสาเหตุของเสียงเมื่อกี้แล้วนะทุกคนมันคือ เจ้าที่ นกพิราบ <laughs> มันเล่นผมหลอนเลยทีเดียว นี่นะ ทุกคน ดูหน้าต่างมันค่อนข้างจะผุพังไปหมดแล้วนะ นี่จริงๆผมเอามือดันไปทะลุนี่มันก็ทะลุเลยนะ นี่นะทุกคน มันทะลุเลยนะ มันผุพังหมดแล้วทุกคนมันนี่มันเป็นสถานที่จริงๆนะผมไม่ได้คิดนะ โคตรทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียง พื้นไม้มันลั่นนะ ผมได้ยินสองรอบแล้วผมเริ่มหลอนแล้วเนี่ย โอเคทุกคนลองดูบรรยากาศรอบๆนะ เฮ้ยโอ้ แต่ต้อง ออกข้างนอกเลย มึงได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้
ไปไปไป
เดี๋ยวดิ
อยู่ไม่ได้แล้ว
จะเพิ่งทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหมว่าแต่ก็ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม
อย่างไรวะ
เหมือนผมจะได้ยินเสียง ไอ้สิง
เฮ้ย
เมื่อกี้น้ำมันตั้งอยู่ใช่ไหม
เออ แรงตั้งล้มได้ไงวะ
กูว่าแม่งไม่ดีเลยทุกคนไป ทุกคนผมว่า ไอ้สิงไปแล้ว แต่ต้องดูนี่ ไป ทุกคนได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ ไอ้สิงมึงเห็นใช่ไหมมึงได้ยินไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใจเย็นดิ
โอเคทุกคน เมื่อกี้ ทุกคนได้ยินไหมตากล้องผมอยู่ตากล้องสองคนนะ
เออ
ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเสียงอะไรขึ้นมานะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้มึงได้ยินใช่ไหม
ใจเย็นดิ
เอาเป็นว่าผมคิดว่าผมต้องปิดคลิปแล้วแหละเพราะว่าสถานที่นี้มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ ทุกคน เอาเป็นว่าแล้วเจอกันนะเว้ยไปแล้ว